ให้ลูกชิ้นเยอะจังร้านนี้
กินให้มันจุกๆไป วันนี้เราจะทำเกี้ยมอีน้ำนะคะ เราจะใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นเราซื้อมา อันนี้ลูกชิ้นกุ้ง
ง่าย
ลูกชิ้นปลา แล้วเราก็จะใส่เกี๊ยวด้วย เกี๊ยวนี่เราซื้อแผ่นเกี๊ยวมา เป็นแผ่นเกี๊ยวซ่า
ๆอือหือ
นะ อันนี้ซื้อที่ซุปเปอร์เดอะมอลล์ถ้าไม่มีแผ่นแบบนี้ก็เอาแผ่นสีเหลืองที่ซื้อที่ตลาดก็ได้ง่ายๆ
อืม
อันนี้หมูสับของเราจะบอกว่าใส่อะไรบ้างแล้วกันเนาะ เพราะว่าจริงๆหมูเนี่ยมันเหลือมาจากการทำซาลาเปา
อ๋อ
นะ ในหมูนี้ก็จะมีเห็ดหอม มีซีอิ๊วขาว มีซอสปรุงรส มีน้ำมันหอย แล้วก็มีต้นหอม
จ้ะ ก็ตามชอบเลยความจริงไส้เกี๊ยวเนี่ยก็ตามชอบอยากจะไส้กุ้งไส้หมู
ตามชอบแล้วแต่ปรุงเนาะ แล้วตามชอบ ได้หมด
ได้หมด
นี่เราก็จะห่อเกี๊ยว นิดหน่อย
อันนี้แม่ทาน้ำเหรอ
ใช่ต้องทาน้ำข้างๆนะ เดี๋ยวมันห่อไม่ติด ไส้เราก็ กินเองก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าใส่เยอะมันจะห่อไม่ได้ เราก็ปิด
แสดงว่าร้านที่เราไปกินเขาให้น้อยเพราะว่าเขาห่อไม่ได้เหรอะ
<laughs> นี่เราก็จีบๆเอา
อืม
ง่ายๆ แค่นี้เอง
อืม นี่ห่อเป็นเกี๊ยวซ่าเลยนะแต่ว่าเราทำเป็นเกี๊ยวน้ำ
ทำเป็นเกี๊ยวน้ำ อันนี้เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วค่อยมาดูเนาะ
โอเค ครับ
อันนี้กระทะนี้เมื่อกี้แม่เจียวกระเทียมนะ
อ่าครับ
เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำใส่กระทะ ไม่ได้ล้างนะ มันมีกลิ่นกระเทียมเจียวอยู่ ก็เอาหมูบดใส่ลงไป
แม่จะทำเป็นหมูท็อปปิ้งบนเกี๊ยมอี
ใช่ใช่ใช่จะเป็นหมูสับ
โอเค
คือว่าเราอ่ะไม่เอาหมูเป็นก้อนๆเพราะงั้นเราจะเอาหมูมายีกับน้ำเย็นก่อนเนาะ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดไฟ
หมูยีกับน้ำเปล่าวะเนี่ย
ใช่
อืม
มันจะได้ไม่เป็นก้อนไง
อ๋อ
ก็ค่อยๆเปิดไฟ ใส่ซีอิ๊วไปหน่อย นี่น้ำซุปเราก็ต้มไว้แล้วนะ ต้มไฟอ่อนๆ น้ำมันจะได้ใส นี่เห็นไหม
ครับ
น้ำใสไหลเย็น
อืม ก็เป็นต้มกระดูกไชเท้า
อันนี้เราเอาแค่พอสุกนะ อย่าสุกมากเดี๋ยวหมูมันแข็ง
ครับแค่นี้เองพอแล้ว
แค่นี้เองพอละ ปิดไฟ แล้วเดี๋ยวเราเอา วางบนเกี้ยมอีอ่ะ แล้วก็น้ำซุปร้อนๆ ลวกใส่ลงไป ก็จะสุกแล้วใช่
ราดอีกทีหนึ่งก็จะพอดีเลย
โอเค แค่นี้แหละ
จ้ะ นี่
อันนี้เกี๊ยวที่เราห่อเสร็จนะ เราจะมาลวกเลย ไหนๆกระทะก็มีอยู่แล้วนะต้มน้ำไปเลย
โอเคจ้ะ น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือด ลวกขึ้นมาก่อน เพราะว่าข้างนอกมันจะมีแป้งมันเยอะ
อืม
นี่นะ เราจะใส่จาน แล้วก็เอาน้ำมันกระเทียม
ละเลงไว้หน่อย
ละเลงไว้หน่อย กันมันติดจานติดอะไร
จ้ะ ครับ
พอมันเริ่มลอยก็คือสุกแล้วแหละ
ครับ
เดี๋ยวเพราะว่าเวลาจะกินน่ะ แม่ก็จะเอาลงไปต้มในน้ำซุปอีกทีนึง
อุ่นอีกหน่อยนึง
ใช่ อันนี้คือทำไว้ก่อน เดี๋ยวเวลาเรากินจะได้ไม่ยุ่ง
ไม่นานเนาะ
ใช่
แค่นี้เอง
จ้ะ มันก็จะลวกลูกชิ้นขึ้นมาเลยลูกชิ้นอันนี้แม่ซื้อมาบอกเขายังไม่ต้องลวกนะจะเอามาลวกเอาไว้
อ่า อ๋อลูกชิ้นยังไม่ลวกด้วยแล้วก็วิธีการซื้อไปซื้อกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อย
จริงๆอ่ะ ไอเนี่ยมันเราไปใส่ในน้ำซุปเลยก็ได้แต่ทีเนี้ยมันมีลูกชิ้นทอด
ครับ
ซึ่งทุกครั้งที่ซื้อลูกชิ้นทอดมาน่ะแม่จะต้องเอาไปลวกก่อนเพราะเวลาเขาทอดอ่ะน้ำมันเขาน่าจะเก่า
อืม น้ำมัน กลัวน้ำมันเก่า
ใช่เดี๋ยวก็เนี่ยเดี๋ยวลวกให้ดู
จ้ะ
ชิ้นนี้จะลวกแป๊บเดียว
อ่าฮะนี่แค่อุ่นวอร์ม
ใช่
เอาร้อน
ร้อนนี่นะดูน้ำมันนี้นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวดูน้ำนะน้ำมันมันจะลอยขึ้นมา
อ่า
เห็นไหมเนี่ยน้ำมันที่ติดอยู่ที่ถุงเนี่ย
ครับ
เราลวกเราไม่ต้องไปกินของเขา
อ่าอันนี้เป็นลูกชิ้นทอดเนาะ
ใช่ เราลวกแค่เอาน้ำมันออกเฉยๆ
จ้ะ เกี๊ยมอีไม่เครื่องแน่นอยู่นะ
เครื่องแน่นเครื่องแน่น
มีทั้งเกี๊ยวมีทั้งลูกชิ้นสองชนิดนี่
โอเคแค่นี้แหละ
จ้ะ
ลวกเอาเนี่ยเห็นไหมน้ำเหลืองๆเนี่ยน้ำมันมันเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็จบในกระทะเดียวให้แล้วเสร็จ
โอเคแล้วเดี๋ยวไปดูตอนประกอบร่างเลย
เนาะ ใช่อันนี้คือเสร็จละ
เตรียมเครื่องเรียบร้อยมีหมูสับลูกชิ้นเกี๊ยวอันนี้แม่ใส่ผักกาดหอม
เดี๋ยวเราจะลวกเส้นละเราก็จะเอาอันนี้ลงไปลวกในนี้หน่อย
อ๋อพอจะเริ่มทำปุ๊บเอาเกี๊ยวมาอุ่นอีกรอบนึง
ใช่มันเย็นละ
เกี๊ยวลงน้ำลงมาอันนี้ลูกชิ้นเราล้างน้ำมันแล้ว
ใช่
สบายๆใส่ไปในน้ำซุปต้มน้ำลวกเส้น
นี่ ลวกเส้นเทใส่กระชอนเนาะ
ครับ อุ้ย
เยอะไปไหมเนี่ยเกี๊ยมอี
อุ้ย
ลงไปลวกน้ำร้อน
อือหือ
เส้นมันสุกมาแล้วอันนี้ลวกให้ร้อนเฉยๆ
อ๋อ
เหมือนเส้นใหญ่อะเส้นแป้งเดียวกันอะ
อ๋อแต่ว่าเป็นอีกทรงหนึ่ง
ใช่ เอาหมูสับใส่ ก็โรยพริกไทยไปเลยก็ได้
อือหือ
เทียบเจียว ใส่น้ำปลาหน่อย ก็เอาลูกชิ้นใส่
ให้ลูกชิ้นเยอะจังร้านนี้
กินให้มันจุกๆไป โอเคแค่นี้ เสร็จแล้วแท่แนมโรยพริกไทยอีกรอบโอเคเสร็จแล้วค่ะ
โอเคนี่เลยพร้อมรับประทาน
น่ากินไหมเนี่ย เกี้ยมอีของเราก็เสร็จแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ น่ากินไหม
ครับ